เดี๋ยวนะรู้สึกว่าเสียงมันเข้ากัน โอเค สวัสดีค่ะนักเรียน1/3นะจ๊ะวันนี้วันศุกร์ที่7 มกราแล้วนะจ๊ะเรียนจากเมื่อกี้เผอิญว่าห้องมันอาจารย์อีกสอนห้องข้างๆกัน เสียงมันชนกัน โอเคเรียนได้ยินเสียงครูชัดเจนเนาะเห็นภาพชัดเจนใช่ไหมคะ เข้าเพิ่มแล้วโอเค เรียนคะคุณครูขออนุญาตรันไปเลยนะลูกนะรันเนื้อหากันไปเลยเนาะเมื่อวานนี้นักเรียนคงดูคลิปวิดีโอแล้วเลยนะของห้อง6นะลูกนะเรื่องอัตราส่วนค่ะอัตราส่วนเป็นการ เปรียบเทียบปริมาณ2ปริมาณด้วยกันนะคะซึ่งอาจจะมีหน่วยเดียวกันหรือต่างหน่วยกันก็ได้นะคะเขียนเฉพาะตัวเลขแล้วก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายจุด2จุดนะคะเนี่ยมันนี้เนี่ยเราอ่านว่า1ต่อ2นะคะ ถ้าเป็นหน่วยเดียวกันเราไม่กำกับหน่วยได้แต่ถ้าต่างหน่วยเราอาจจะกำกับหน่วยก็ได้หรือจะไม่กำกับก็ได้นะคะ อันนี้เราวันนี้หัวข้อที่เราจะมาเรียนกันเป็นเรื่องอัตราส่วนที่เท่ากันค่ะเราจะดูว่าอัตราส่วนที่เราหามาแล้วเราหาอัตราส่วนได้แล้วแล้วถ้าเราต้องการอัตราส่วนอันใหม่ที่มันเทียบเท่ากับอัตราส่วนเดิมนะคะมันเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันแต่ว่ามันมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นหรือว่าสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมัน จะหาได้ยังไงนะคะนักเรียนดูข้อความตรงนี้ ถ้าเราจะหุงข้าวกล้องให้อร่อยเขาบอกว่าข้าวกล้อง1ถ้วยจะต้องใช้น้ำ2ถ้วย จากข้อความเราสามารถเอามาเขียนใหม่เขียนเป็นอัตรา เขียนเป็นอัตราส่วนนะคะ ปึ๊บเนี่ยเขียนเป็นอัตราส่วนคำว่าอัตราส่วนอัตรามาตราส่วนจริงๆมันคืออันเดียวกันนะคะถ้านักเรียนฟังคลิปวิดีโอ ของห้อง6ที่ครูสอนไปวันเมื่อวานนี้นักเรียนจะเข้าใจนะคะหรือไม่ก็อ่านในหนังสือนะมันเป็นเรื่องเดียวกันนะคะเพียงแต่ว่าภาษาที่เราใช้ เราใช้ในชีวิตประจำวันเราจะใช้บางครั้งอ่ะเรา จะแทนอัตราส่วนเนี่ยเราจะใช้คำพูดแค่คำว่าอัตรานะคะแต่ว่าถ้าเป็นมาตราส่วนมันเป็นชื่อเรียกที่เราเรียกเป็นการเปรียบเทียบปริมาณของ เขาเรียกอะไรแผนผังนะคะที่เป็นของแบบที่เขาเขียนมากับของจริงเนี่ยเปรียบเทียบกันนะคะเราจะเรียกชื่อมันว่ามาตราส่วนแต่จริงๆมันก็คือเรื่องของอัตราส่วนนั่นแหละอันเดียวกัน ในที่นี้ปริมาณข้าวกล้องค่ะถ้าต้องการหุงให้อร่อยข้าวกล้อง1ถ้วยจะต้องใช้น้ำ2ถ้วยนะคะตรงนี้เรามาเขียนอัตราส่วนของปริมาณข้าวกล้องปริมาณข้าวกล้องต่อนะคะปริมาณน้ำเราจะเขียนได้เป็น1ต่อ2นักเรียนคะถ้าเกิดว่าต้องการหุง ข้าวกล้องมากกว่า1ถ้วยล่ะเราจะต้องใช้น้ำเท่าไหร่เห็นไหมคะเนี่ยนี่คือการที่เราต้องการเปรียบเทียบต้องการหาอัตราส่วนที่มันเท่าเดิมเท่ากันเท่าเดิมนะเพียงแต่ว่ามันเพิ่มปริมาณขึ้นนะคะจากเดิม ข้าวกล้อง1ถ้วยใช้น้ำ2ถ้วยเอ๊ะแล้วถ้าเราต้องการข้าวกล้อง ถ้าเรามีข้าวกล้องอยู่5ถ้วยล่ะเราจะต้องใช้น้ำกี่ถ้วยอย่างเงี้ยมันจะหุง2ถ้วยเท่าเดิมคงไม่ได้นะคะมันไม่ได้เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวที่มันเท่ากันจะได้หุงแล้วข้าวจะได้อร่อยนะคะตามนั้นเนาะ เราก็เลยมาทำเป็นตารางหาปริมาณเนี่ยค่ะเขียนให้เติมปริมาณน้ำในตารางให้สมบูรณ์ น้ำ1ถ้วย ไอ้ข้าวกล้อง1ถ้วยใช้น้ำ2ถ้วยแล้วถ้าเพิ่มเป็นข้าวกล้อง2ถ้วยล่ะจะต้องใช้น้ำเท่าไหร่นะคะ ถูกไหมคะเดิม ข้าวกล้อง1ถ้วยใช้น้ำ2ถ้วยนะคะถ้ามี1เราใช้น้ำ2ถ้าเกิดว่ามีอีก1เนี่ยถ้ามี1ตรงเนี้ยมี1เราใช้น้ำ2ถ้ามีอีก1เราก็ใช้น้ำ2ถูกไหมคะแสดงว่าถ้าเราต้องการให้มันเป็น2ถ้ามันเป็น2ในที่ก็คือเราเอา1บวก1ถูกไหมคะ1บวก1ของเรามันก็จะกลายเป็น2ทีนี้ปริมาณน้ำของเราค่ะปริมาณน้ำของเราเราก็ต้องเทียบเป็น2บวก2เหมือนเดิม2บวก2ของเราในที่นี้มันก็จะกลายเป็น4ถูกไหมคะ แต่ว่า เนี่ยเราเพิ่มในลักษณะแบบนี้คือถ้าเรามี1ถ้วยมันก็จะใช้ น้ำ2ถูกไหมถ้าเรามี1ก็จะใช้น้ำ2ถ้าเรามี1ก็จะใช้น้ำ2แล้วถ้าเรามีข้าวกล้องอยู่3แบบนี้นี่เราก็มาจับแบบนี้ถ้าตรงนี้เป็น3ตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่คะมันก็จะเป็น2บวก2บวก2ก็กลายเป็น6นะคะเนี่ย ถูกไหมคะเนี่ยแบบนี้ไปเรื่อยๆบวกไปเรื่อยๆ การบวกซ้ำๆแบบนี้ในทางคณิตศาสตร์มันก็คือเรื่องของการคูณถูกไหมคะถ้าเราสังเกตดีๆสังเกตดีๆไหมเนี่ย ถ้าตรงนี้เป็น4เนี่ยไล่เหมือนกันนะถ้าตรงนี้เพิ่มตรงนี้อีก1เป็น4ตัวนี้ก็บวกเพิ่มอีก2เห็นไหมคะตัวนี้กลายเป็น4ละ2 4 6 8ตัวนี้ก็กลายเป็น8ถูกไหมคะถ้าเพิ่มตัวนี้อีก1ตัวนี้ก็ต้องบวกเพิ่มไปอีก2ตัวนี้1 2 3 4 5อันนี้ก็2 4 6 8 10ตัวนี้กลายเป็น10ได้แล้วปริมาณน้ำถ้าต้องการหุงข้าวกล้องให้อร่อยถ้ามีข้าวกล้องอยู่5ถ้วยต้องใช้น้ำ10ถ้วยเนี่ยแบบนี้อันนี้ก็คือเราเรียกว่ามันมีอัตราส่วนที่มันเท่ากันนะคะในทางคณิตศาสตร์การบวกซ้ำๆที่บอกก่อนหน้านี้แล้วก็คือเป็นเรื่องของการคูณถูกไหมคะ1คูณอะไร ได้2 1คูณอะไรได้2คะ1คูณอะไรได้2คะนักเรียน
สอง
1คูณ2ค่ะได้2เพราะฉะนั้นตรงนี้2คูณอะไรได้4คูณ 2
สองสอง
2คูณ2ได้4เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็3คูณอะไรได้6
สอง
คูณ2จะเห็นว่าคูณ2หมดเลยเนี่ยตรงนี้อัตราส่วนที่เราคูณ2ในที่นี้ก็คือเราคูณปริมาณข้าวกล้อง1ถ้วยพอเราเปลี่ยนปริมาณไปนะคะมันเพิ่มทีละ2ทีละ2ก็คือคูณด้วย2คูณด้วย2ค่ะ2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10เนี่ยไล่ไปแบบนี้อันนี้เราก็จะได้อัตราส่วนที่เท่ากันนะคะเนี่ยตามนี้ นี่เป็นตัวอย่างค่ะเป็นตัวอย่างเป็นการอธิบายว่าอัตราส่วน2ต่อ4เราสามารถเขียนใหม่ เขียนใหม่เราเขียน2ต่อ4มาจากไหนมาจากอัตราส่วนเดิมที่เรามีอัตราส่วนเป็น1ต่อ2นะคะเดิมของเราคืออัตราส่วน1ต่อ2แล้วเราเพิ่มปริมาณข้าวกล้องเป็น2ค่ะพอเพิ่มเป็น2ปั๊บแสดงว่าตัวหน้าเนี่ยเราคูณด้วย2ค่ะ2คูณ1มันได้เป็น2ตัวหน้าคูณ2ค่ะ ตัวหลังก็ต้องคูณด้วย2ค่ะ2คูณ2ก็เลยกลายเป็น4ตามนี้ อัตราส่วนเดิมของเราคือข้าวกล้อง1ถ้วยใช้น้ำ2ถ้วยแต่ถ้าเรามีข้าวกล้องอยู่3ถ้วยเราจะใช้น้ำเท่าไหร่ถูกไหมคะเราเปลี่ยนตัวหน้าตัวนี้จาก1เนี่ยคูณ3ค่ะคูณ3ได้3เพราะฉะนั้นตัวหลังของเรา ก็ต้องคูณด้วย3 3 2ก็เป็น6จะเห็นว่าเราเริ่มจากอัตราส่วนที่เรามีก็คือ1ต่อ2ทุกอันเริ่มที่1ต่อ2ถูกไหมคะแล้วเราต้องการอะไรนี่ตรงนี้คือข้าวกล้องจำนวนข้าวกล้องที่เราเพิ่มขึ้นถูกไหมคะเราเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็คือเรามาแปลงอัตราส่วนที่มีที่เทียบกับ1อ่ะให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการเราคูณด้วยเท่าไหร่ตัวหลังเราคูณตัวหน้าเราคูณด้วยเท่าไหร่ตัวหลังเราคูณด้วยตัวเดียวกันพอคูณด้วยตัวเดียวกันปั๊บมันก็จะได้อัตราส่วนที่เท่ากัน เนี่ยใช้หลักของการคูณ ต่อไปถ้าอีกแบบหนึ่งนอกจากการคูณแล้วเรายังใช้หลักการหารได้นะคะถ้าเรามีอัตราส่วนข้าวกล้อง1ถ้วยต่อน้ำ2ถ้วย ตรงนี้นี่เป็นอัตราส่วนเดิมนะแต่ถ้าเกิดว่าเราหุงอันเดิมถ้าเรามีอันใหม่ค่ะถ้าเราเป็นอัตราส่วน2ต่อ4เนี่ยแล้วเราต้องการหุงย้อนกลับไปอันเดิมมันจะเปรียบเทียบกับอันเดิมมันจะได้ไหมถ้าเรานำ2มาหารค่ะหารทั้งเศษและส่วนหารทั้งตัวหน้าและตัวหลังนะคะนักเรียน เราก็จะได้เป็น2หาร2รับเป็น1ค่ะ4หาร2รับเป็น2ก็ได้เป็นอัตราส่วน1ต่อ2เหมือนเดิม นี่คือมีข้าวกล้องอยู่3ถ้วยใช้น้ำ6ถ้วยแล้วถ้าเกิดว่าต้องการให้เหลือข้าวกล้อง1ถ้วยอย่างเงี้ยก็คือหารได้3หารได้3รับ1ใช่ไหมปริมาณน้ำจะใช้เท่าไหร่ก็ตัวนี้หาร3เหมือนเดิมหาร3ก็รับ2เหมือนเดิมก็แสดงว่าพอหารแล้วมันยังคงเป็นอัตราส่วนเดิม ถูกไหมคะยังใช้อันเดิมก็คือเป็น1ต่อ2เหมือนเดิมไม่ว่าเราจะเปลี่ยนจำนวนข้าวกล้องเป็นกี่ถ้วยก็แล้วแต่ ถ้าเราทำให้อัตราส่วนเดิมมันตัวหน้ามันเท่ากัน ตัวหลังพอหารเสร็จเรียบร้อยมันก็ยังคงเป็นตัวเดิมเท่ากันเหมือนเดิมนะคะอันนี้เราเรียกว่าอัตราส่วนที่เท่ากันค่ะ โอเค สรุปว่าในการหาอัตราส่วนที่เท่ากัน เมื่อกี้เป็นอัตราส่วนเท่ากันนะทีนี้นักเรียนมาดูตรงนี้การหาเศษส่วนที่มันเท่ากันโดยใช้หลักการคูณกับการหาร มาอยู่ในรูปของการในรูปของเศษส่วนบ้างนะคะเราคูณค่ะหาตัวมาคูณจาก1ส่วน2ค่ะ1ส่วน2เนี่ยคูณด้วย2ทั้งตัวบนตัวล่างทั้งเศษและส่วนก็จะกลายเป็น2ต่อ4ก็จะกลายเป็น2ส่วน4นะคะนักเรียนจริงๆแล้ว1ต่อ2กับ1ส่วน2จริงๆในทางคณิตศาสตร์มันคือตัวเดียวกันนะคะในทางคณิตศาสตร์เราอนุโลมเป็นตัวเดียวกัน บางทีคุณครูอาจจะพูดไป1ต่อ2แต่ว่าเขียนเป็น1ส่วน2ก็คืออันเดียวกันนะคะ เนี่ยตัวบนตัวล่างนะคะหรือตัวเศษตัวส่วนเนี่ยอันเดียวกันนะคะ คูณทั้งเศษและส่วนคูณทั้งบนทั้งล่างถ้าหาตัวที่มาคูณคูณตัวเดียวกันผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยค่ะ1ต่อ2กับ2ต่อ4ก็ยังคงเท่าเดิมนะคะเนี่ย1ต่อ2กับ3ต่อ6ค่ะเห็นไหมคะ เอา1ต่อ2มาคูณ3คูณทั้งเศษและส่วนค่ะก็เป็น3ต่อ6ก็ถือว่ามันยังสรุปว่า1ต่อ2 1ส่วน2เท่ากับ1เท่ากับ3ส่วน6อันนี้ก็สรุปว่า1ส่วน2เท่ากับ4ส่วน8นะคะ1ส่วน2เท่ากับ5ส่วน10เพราะว่าเนี่ยมันเท่ากัน เชื่อมตัวนี้เท่ากับตัวนี้ตัวนี้เท่ากับตัวนี้นะคะสมบัติการถ่ายทอดนะคะแบบนี้ก็สรุปว่าตัวที่1เท่ากับตัวที่3ด้วยเหมือนกัน อันนี้เป็นหลักการคูณค่ะหลักการหารก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าเรามีเศษ2ส่วน4ค่ะแล้วเรานำ2มาหารทั้งเศษและส่วนแล้วก็หารแล้วจะได้เท่ากับ1ส่วน2แล้วก็ได้ข้อสรุปว่า1 2ส่วน4มีค่าเท่ากับ1ส่วน2เหมือนกันนะคะ2ส่วน6ถ้าเราหารด้วย3ทั้งตัวบนตัวล่างนะคะ ผลลัพธ์ได้1ส่วน2เราก็จะได้ว่า3ส่วน6ค่ะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2 4ส่วน8ค่ะหารด้วย4ทั้งเศษและส่วนนะก็สรุปได้ว่า4ส่วน8ก็มีค่าเท่ากับ1ส่วน2อันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะคะจะใช้หลักการคูณหรือหลักการหารก็ได้นะคะมันก็ยังคงเท่าเดิมอันนี้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ แต่ว่าในทางคณิตศาสตร์เหมือนที่คุณครูบอกข้างต้นนะคะว่าแนวคิดเนี่ยการหาเศษส่วนที่มันเท่ากันข้างต้นค่ะกับการเขียนอัตราส่วนเนี่ยแบบนี้การเขียนอัตราส่วนแบบนี้ เรานำจำนวนเดียวกันมาคูณนะคะมันก็จะทำให้อัตราส่วนที่ได้นะเป็นอัตราส่วนที่มันเท่ากันนะคะ เราอาจจะเขียนในรูปของเศษส่วนได้นะคะ เพื่อให้มันสะดวกในการคำนวณนะคะเนี่ยเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณจริงๆแล้วเศษในรูปของเศษส่วนในรูปของอัตราส่วนก็คือตัวเดียวกันนะคะเนี่ยอัตราส่วนของปริมาณ A ต่อปริมาณ B ค่ะเนี่ยนอกจากจะเขียนแทนด้วยเนี่ยปกติเราจะแทนด้วย A ต่อ B ใช่ไหมคะเราสามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้ค่ะเขียนในรูปของ A ส่วน B ก็ได้นะคะ A ส่วน B เราอาจจะอ่านเป็น A ต่อ B ก็ได้อันเดียวกันนะคะนักเรียนมันคือตัวเดียวกัน ให้รู้ว่ามันคือสิ่งเดียวกันอัตราส่วนของปริมาณข้าวกล้องเป็นถ้วยต่อปริมาณน้ำเป็นถ้วยเนี่ยเราก็เขียนให้เป็น1ต่อ2หรืออาจจะเขียนเป็น1ส่วน2ก็ได้นะคะเขียนในรูปนี้ได้ เขียนในรูปนี้ก็ได้ อ่านได้เหมือนกันทั้งสองแบบจะอ่านเป็น1ส่วน2 1ต่อ2ก็ได้อันเดียวกัน อันนี้เป็นข้อตกลงนะคะเป็นที่เข้าใจกันนะคะ โอเคก็สรุปว่าการที่เราจะหาอัตราส่วนที่มันเท่ากันได้ค่ะนักเรียนเราสามารถหาได้โดยใช้หลักของการคูณกับใช้หลักของการหารแล้วเราสามารถจะเขียนในรูปของอัตราส่วนก็ได้หรือเราจะเขียนในรูปของเศษส่วนก็ได้เนี่ยก็เขียนอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอัตราส่วนที่มันเท่ากันได้จะเขียนแบบบนก็ได้นะคะเขียนแบบล่างก็ได้ถือว่าเป็นอัตราส่วนที่มันเท่ากัน ผ่านได้ไหมคะนักเรียนคะอัตราส่วนที่เท่ากันค่ะใครผ่านได้พิมพ์1ให้คุณครูด้วยค่ะนักเรียนค่ะขออนุญาตเช็คชื่อไปในตัวนะจ๊ะ พิมพ์1กด1ค่ะเข้าใจค่ะคุณครู โอเคขอบคุณค่ะใครยังงงสงสัยลบ1มาให้คุณครูดูหน่อย พิมพ์1เข้าใจนะคะลบ1ยังไม่เข้าใจมีไหม ใส่11มาแสดงว่าเข้าใจ2เท่าเลยใช่ไหมคะ โอเคอยู่กับครูตอนนี้31คนนะคะนักเรียนค่ะ31คนเนาะ33รวมครูกับรวมหน้าจอคุณครูนะคะ โอเคขอบใจนักเรียนทุกคนนะจ๊ะที่โอเคให้ความร่วมมือดีมากค่ะนักเรียนน่ารักมากค่ะแล้วก็ขอชื่นชมคนที่เข้าเรียนทุกคนนะคะยอดเยี่ยมมากตั้งใจเรียนนะคะนักเรียนนะขอให้ทุกคนผ่าน ทำคะแนนสอบทำอะไรได้ยอดเยี่ยมดีเยี่ยมนะคะ โอเคค่ะจากนั้นคุณครูมาต่อนะรันต่อนะลูกนะรันต่อในเรื่องของ อัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ อ่านได้เนาะตรงนี้โอเคทำไมขาวไปเลย สรุปว่าในการหาอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะกับ ให้เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดหมายว่าถ้ามีอัตราส่วนที่โจทย์กำหนดให้เราจะหาอัตราส่วนที่เท่ากับที่โจทย์กำหนดให้ได้โดยใช้หลักการซึ่งมีหลักการสำคัญอยู่2แบบด้วยกันอันแรกก็คือหลักการคูณถูกไหมคะนี่คืออันที่1ใช้หลักการคูณนะคะอันที่2ใช้หลักการหารนะคะ หลักการคูณก็คือหาจำนวนที่มาคูณทั้งตัวหน้าแล้วก็ตัวหลังนะคะพอคูณเสร็จแล้วเราจะได้อัตราส่วนใหม่ที่เท่ากับอัตราส่วนเดิมหลักการหารก็คือเรามีอัตราส่วนเดิมอยู่แล้วแล้วเราหาตัวเลขมาหารนะคะหาจำนวนมาหารทั้งตัวหน้าและตัวหลังนะคะแต่ว่ามีข้อแม้นะเวลาหารเนี่ยตัวที่เอามาหารต้องไม่เป็นศูนย์นะคะแล้วเราก็จะได้อัตราส่วนใหม่เท่ากับอัตราส่วนเดิมค่ะดูตัวอย่างที่1ค่ะ อัตราส่วนให้หาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนของ7ต่อ9มาอีก2อัตราส่วนนะคะใช้หลักการคูณนะคะนักเรียนก็เริ่มวิธีทำจาก7ต่อ9ก่อนหาตัวเลขมาคูณในที่นี้ก็คือคูณด้วย2นะคะเขียน7ต่อ9ก่อนแล้วก็เว้นที่ว่างไว้นิดนึงก็คูณ2คูณ2ค่ะคูณทั้งเศษคูณทั้งตัวหน้าทั้งตัวหลังนะคะ7คูณ2ตัวนี้ออกมาได้เป็น14ค่ะ9คูณ2ตัวนี้เป็น18นะคะแล้วก็สรุปว่า7ต่อ9ค่ะเนี่ยมีค่าเท่ากับมีอัตราส่วนอันใหม่เท่ากับ14ต่อ18เนี่ยก็ได้และ1อัตราส่วนถูกไหมคะหาตัวใหม่มาคูณค่ะ7ต่อ9เริ่ม7ต่อ9แล้วก็หาอันนี้ในที่นี้คูณด้วย3คูณด้วย3ตัวหน้าตัวหลังเหมือนกัน7 3 21ค่ะ9 3 27ก็ได้21ต่อ27ก็เป็นอัตราส่วนตัวที่2เนี่ยก็ได้ตามที่โจทย์กำหนดให้แล้วแค่นี้ค่ะ ตอนที่โจทย์ให้หาแบบนี้ถามว่านักเรียนเอาตัวอื่นได้ไหมหนูไม่ชอบเลข2ได้ไหมหนูชอบเลข5ได้ไหมได้ค่ะหนูชอบเลข10ได้ไหมได้ค่ะคูณ10ทั้งตัวหน้าตัวหลังก็กลายเป็น70ต่อ90แบบนี้ก็เป็นอัตราส่วนใหม่ได้ไม่ได้บังคับนะคะหา2ตัวอย่างนี้ก็คือจะเป็นหาตัวเลขอะไรก็ได้เอาอะไรก็ได้มาคูณให้มันเท่ากันนะตัวหน้าคูณเท่าไหร่ตัวหลังก็คูณเท่านั้นนะคะ เนาะง่ายๆตัวอย่างที่2ค่ะใช้หลักการหารนะคะเนี่ย122ต่อ180ค่ะให้หามาอีก2จำนวนนะคะ ก็122ค่ะในที่นี้เขาหารด้วย2หารด้วยตัวน้อยๆก่อนก็ตัวเลขไม่เยอะนะคะ นะเอาตัวเลขอะไรมาหารก็ได้แต่อย่าลืมว่าต้องหารทั้งตัวหน้าและตัวหลังหรือตัวบนและตัวล่างได้ทั้ง2ตัวพร้อมกันนะคะ นี่ก็เอา2หารค่ะรับ61ข้างล่างรับ90แล้วตัวหลังตัวข้างล่างเนี่ยหารด้วย10ทั้งเศษและส่วนตัวนี้หารแล้วนักเรียนเป็นทศนิยมก็ได้นะคะไม่ผิดเนาะได้หมดนะคะ แค่ทศนิยมมันอาจจะดูตัวเลขยุ่งยากนิดนึงยุ่งเหยิงนิดนึงแต่ก็ได้ไม่ผิดค่ะได้หมดเลย เนี่ยก็สรุปได้ว่าอัตราส่วน122ต่อ180อัตราส่วนที่เท่ากันก็คือ61ต่อ90กับ 12.2 ต่อ18นะคะเนี่ยแค่นี้ โอเคไหมแค่นี้แหละค่ะไม่ยากอะไรอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน21ต่อ25มาอีก2อัตราส่วนค่ะอันนี้ใช้ทั้งหารใช้ทั้งคูณได้เลยถ้าไม่ได้บอกว่าให้หาแบบไหนนักเรียนจะใช้แบบไหนก็ได้ใช้คูณก็ได้หารก็ได้นะคะก็ง่ายๆเนาะ ไม่ยากนะคะนักเรียนคะผ่านได้เนาะคิดว่าผ่านได้ดูตัวอย่างที่4ลูกตัวอย่างที่4อันนี้เป็นการหาอัตราส่วนโดยเป็นโจทย์ปัญหานะคะนักเรียน ร้านค้าแห่งหนึ่งเขาขายปากกาในราคาโหลละ84บาทราณีเขาต้องการซื้อปากกามา60ด้ามราณีต้องจ่ายเงินเท่าใดและสมัยต้องการซื้อปากกาในราคาเดียวกันนี้บ้างแต่มีเงินแค่14บาทถ้าทางร้านเขายอมขายปลีกให้ในราคาเดียวกันสมัยเขาจะซื้อปากกาได้กี่ด้าม นี้นักเรียนต้องอ่านโจทย์แล้วก็มาหาเขาเรียกว่าอะไรมาเขียนถ้าจะให้ง่ายถ้าจะให้ดีเลยก็มาเขียนเขาเรียกว่าอะไร เขียนเป็นอัตราส่วนมันจะดูง่ายนะคะ หรือจะเขียนเป็นเหมือนที่โจทย์พาทำก็ได้นะคะอันเดียวกันเนี่ยในโจทย์พาทำเนี่ยเริ่มจากร้านค้าขายปากกาในราคาโหลละ84บาทคำว่าโหลละ84บาทนะหมายความว่าเป็นการเปรียบเทียบปริมาณของจำนวน ปากกากับราคาเป็นบาทนะคะตรงนี้เราจะเขียนได้เป็นปากกา12ด้ามราคา84บาทซึ่งเขาเขียนเป็นอัตราส่วนได้เป็น12ต่อ84หรือ12ส่วน84ได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยร้านนี้ซื้อมา60ด้ามเนี่ยเห็นไหมคะนักเรียนดูดีๆแล้วข้างบนคืออะไรข้างบนเป็นอะไรคะนี่12นี่แทนอะไรลูก12แทนอะไรคะนักเรียนคะ มีเสียงตอบหน่อย12แทนอะไรเอ่ย ครูโมอยู่คนเดียวหรือ10
จำนวนปากกาเหรอ
ถูกต้องค่ะ12เนี่ยแทนจำนวนปากกาลูกโอเคข้างล่างแทนอะไรคะ84
ราคา
โอเค84คือราคาค่ะดูให้ดีค่ะทีนี้เขาบอกว่าร้านนี้ต้องการซื้อปากกามา60ด้ามเพราะฉะนั้นจำข้างบนเป็นจำนวนปากกาค่ะนักเรียนเวลานักเรียนทำอ่ะเริ่มต้นค่ะ จะบอกว่ายังไงอันนี้อย่างเงี้ยค่ะ12ต่อ84ถูกไหมคะแล้วนักเรียนเขาว่าต้องการซื้อปากกา60ด้ามเนี่ย12เปลี่ยนจาก12เป็น60ค่ะเนี่ยแสดงว่าสิ่งที่เราต้องการหาตรงนี้คืออันนี้เราต้องการว่าตรงนี้คืออะไรเนี่ยเรากำลังจะหาอยู่ถูกไหมคะเนี่ยเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนค่ะเนี่ยตรงนี้12ไปเป็น60 เดิมเรามีอัตราส่วนเดิมอยู่แล้วคือ12ต่อ84เราต้องการหาอัตราส่วนใหม่แต่อัตราส่วนใหม่ของเราตัวบนของเราคือ60แต่ตัวล่างเรายังไม่รู้เพราะฉะนั้นเราต้องการจะหาในการจะหาเนี่ยเราจะหาอัตราส่วนใหม่โดยใช้2แบบคือการคูณกับการหารถูกไหมคะจาก12มาเป็น60มันเพิ่มขึ้นดังนั้นรู้เลยว่าข้อนี้ใช้การคูณแน่นอน12คูณอะไรได้60นี่แหละตรงนี้12คูณ5ค่ะโอเคสวัสดีค่ะ12คูณ5 60แสดงว่าข้างล่างเราก็ต้องคูณด้วย5เนี่ยแบบนี้ค่ะมันก็จะได้ง่ายๆนี่ก็ได้คำตอบออกมา ถูกไหมคะในนี้เขาเขียนเลยแต่ว่าหลักการในการคิดคำนวณเนี่ยเราจะไล่มาจากแบบนี้นะคะ นะเราจะดูว่าเอ๊ะปริมาณไหนมันคือปริมาณอะไรกับปริมาณอะไรเอาให้มันตรงกันนะคะเนี่ยก็จะได้คำตอบมาได้420ข้างล่างค่ะสมัยค่ะสมัยต้องการซื้อปากกาในราคาเดียวกับราณีแต่เขามีเงินแค่14บาท เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเริ่มนักเรียนอาจจะเขียนในรูปของเศษส่วนหรืออาจจะเขียนรูปของ อัตราส่วนก็ได้ถ้าอีกแบบหนึ่งเราอาจจะเขียนในรูปของอัตราส่วนจำนวนปากกา เทียบกับราคา อย่างนี้ก็ได้ค่ะ จำนวนปากกาของเราก็คือ12ต่อ84 12ต่อ84นะคะถ้าเราต้องการหา ว่าสมัยต้องการซื้อปากกาในราคาเดียวกับราณีแต่มีเงินเพียง14บาทค่ะมีเงิน14บาทนั่นเองก็ไปช่องเงินอ่ะเงินก็คือราคาเพราะฉะนั้นเปลี่ยน84ให้เป็น14บาทเนี่ย ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการหาตัวนี้คืออะไรก็คือ x นั่นแหละหรือเราจะยังไม่เขียนข้อมูลไว้ก่อนก็ได้หรือจะเขียน x ค้างไว้แสดงว่าเราต้องการหาอัตราส่วนใหม่อัตราส่วนใหม่เป็น x ต่อ14แต่ว่าเรากำลังจะหา x คือเท่าไหร่ถูกไหมคะเรียนเช็คดูว่าเอ๊ะจาก84มาเป็น14เนี่ยมันลดลงนะถ้าลดลงแสดงว่ามันต้องหาร อะไรหารด้วย84เรารับ14นะเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องคำนวณหา อะไรนะหารด้วย14ได้เท่ากับหาร84แล้วได้ผลลัพธ์เป็น14เนี่ยแอบดูมีแล้วแสดงว่าหารด้วย6ค่ะตรงนี้ก็คือต้องไปคำนวณข้างนอกนะหาเอ๊ะอะไรหารกันนะได้เท่า14นะ84หารอะไรนะหาร6พอตรงนี้รู้ว่าหาร6เพราะฉะนั้น12ตรงนี้หนูก็ต้องหารด้วย6เช่นกันพอหารด้วย6ปั๊บเอ๊ะ12หาร6 6อะไรได้12ค่ะรับ2ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้เป็น2เราก็ได้เป็น2ต่อ14นั่นคือเราจะได้อัตราส่วนใหม่เป็นอัตราส่วน2ต่อ14ซึ่งจะเท่ากับอัตราส่วน12ต่อ84นักเรียนจะเขียนในรูปของอัตราส่วนแบบนี้หรือเขียนเป็นเศษส่วนนี้ก็ได้นี่เป็นวิธีการคิดนะที่เขียนให้ดูนี่คือวิธีการคิดนะ แต่ตอนตอบครูจะเอาแบบครูก็ได้นะคะหรือจะเขียนเรียบเรียงมาเป็นเหมือนไม่ ที่เป็นตัวอย่างโจทย์ก็ได้ค่ะ แต่ได้หมด นะคะได้หมด มันเป็นแนวทางเป็นวิธีการคิดคำนวณนะคะได้คำตอบมาก็โอเค ก็สรุปว่าสมัยต้องซื้อปากกาได้2ด้ามนะคะถ้ามีเงิน14บาทส่วนราณีค่ะถ้าเกิดว่าเขาต้องการปากกาทั้งหมด60ด้ามนะคะเขาก็ต้องจ่ายเงินไปทั้งหมด 20 บาท ตอบได้แล้วตามโจทย์ โอเค แค่นี้ ผ่านได้ไหมคะนักเรียนคะ อุ้ยโจมลูกจ๋า เคลียร์ไหมลูก เคลียร์ไหม เข้าใจไหมคะ ผ่านได้ไหม
เข้าใจค่ะ
โอเคผ่านได้ยกมือ ใครผ่านได้ เข้าใจค่ะคุณครู โอเคเยี่ยมค่ะขอบคุณค่ะ ผ่านเนาะได้แล้ว โอเคค่ะ โอเค ทีนี้คุณครูจะไปในเรื่องของการตรวจสอบแล้วนะคะลูกการตรวจสอบค่ะ การตรวจสอบว่าอัตราส่วนที่บางทีเขามีอัตราส่วนมาให้2อัตราส่วน บอกว่าอัตราส่วน2อันนี้มันเท่ากัน เราจะดูว่ามันเท่ากันจริงไหม เราสามารถเปรียบเทียบได้นะคะ โดยใช้หลักการคูณไขว้ค่ะนักเรียน ถ้าเรามีอัตราส่วน A ต่อ B กับอัตราส่วน C ต่อ D นะคะ เราจะเช็คว่า2ตัวนี้เท่ากันไหม เราใช้หลักการคูณไขว้นะคะ เอา A คูณ D เอา B คูณ C นะคะ โอเค อันที่หนึ่งเราจะได้ว่าถ้าเราเอา A คูณ D กับ B คูณ C แล้วมันเท่ากัน ถ้ามันเท่ากันเราสรุปได้ว่าอัตราส่วน A ต่อ B กับอัตราส่วน C ต่อ D เท่ากันนะ แต่ถ้าเราคูณแล้ว A คูณ D มันไม่เท่ากับ B คูณ C เราก็สรุปว่าอัตราส่วน A ต่อ B ไม่เท่ากับอัตราส่วน C ต่อ D นะคะ ง่ายๆ แค่นี้ ดูตัวอย่างเลยจ้า ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่5ลูกให้เช็คค่ะ อัตราส่วน2ต่อ6กับ15ต่อ45ว่ามันเท่ากันไหมนักเรียนคูณไขว้ค่ะ คูณในที่นี้คือเอา2ไปคูณ45เอา6ไปคูณกับ15นะคะ ก็เช็คไล่ปกติค่ะ2คูณ45ได้90ค่ะ6คูณ15ก็ได้90ก็จะเห็นว่ามันเท่ากันใช่ไหมคะดังนั้นเราก็สรุปว่า2คูณ45เท่ากับ6คูณ15เพราะฉะนั้นก็สรุปว่าอัตราส่วน2ต่อ6เท่ากับ15ต่อ45จบค่ะเนี่ยคือพอคูณแล้วด้านซ้ายกับด้านขวามันเท่ากันเราก็สรุปว่าอัตราส่วนที่เขาให้มาตอนต้นมันเท่ากันนะคะ ตัวอย่างที่2ค่ะ เช็คตัวอย่างที่2ค่ะ3ต่อ7กับ6ต่อ10นะคะแล้วก็คูณไขว้จากล่างขึ้นบนคูณไปเลยนะคะ3คูณ10 6คูณ7นะคะ3คูณ10ได้30จ้า7คูณ6ค่ะได้42ดังนั้น8จะเห็นว่าไอ้3คูณ10มันไม่เท่ากับ7คูณ6นะคะเพราะว่า30กับ42ไม่เท่ากันเนี่ยสรุปว่ามันไม่เท่ากันถ้าสรุปว่าไม่เท่ากันก็ดังนั้นอัตราส่วนที่โจทย์ให้มาตั้งแต่ตอนแรกก็คือไม่เท่ากันนะคะก็สรุปได้ว่า3ต่อ7กับ6ต่อ10เป็นอัตราส่วนที่ไม่เท่ากันนะคะหรือว่าไม่เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะแค่นั้น ผ่านไหมผ่านไหมได้ไหมคะการเช็คการตรวจสอบค่ะ การตรวจสอบอัตราส่วนว่ามันเท่ากันไหม นักเรียนเข้าใจวิธีการเช็คใช่ไหมคะ ใครเข้าใจกดยกมือผ่านได้ เคลียร์นะเคลียร์นะโอเค ผ่านได้นะคะโอเคค่ะ โอเคเมื่อกี้ครูให้เรียนกด1แล้วเนาะโอเค ผ่านตรงนี้ในเรื่องของการเปรียบเทียบ ได้ ในการเรื่องของการเช็คอัตราส่วนที่เท่ากันนักเรียนก็เช็คเป็นแล้วนะคะจบแล้วนักเรียนคะมีแค่นี้ อันนี้ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ไม่ต้องก่อน ก็สรุปว่าวันนี้เนื้อหาที่เราเรียนนะคะนักเรียนคะวันนี้เรื่องที่เราเรียนเป็นเรื่องของอัตราส่วนที่เท่ากันใช่ไหมคะ การหาอัตราส่วนที่เท่ากันเราจะสามารถหาได้กี่แบบด้วยกันคะนักเรียนคะช่วยทวนหน่อย อัตราส่วนที่เท่ากันค่ะถ้าเราต้องการหาอัตราส่วนที่เท่ากันเราจะหาได้กี่วิธีด้วยกันคะ
สองค่ะ
สองวิธีวิธีแรกคือการ
คูณค่ะ
คูณหาจำนวนมาคูณทั้งตัวหน้าและตัวหลังให้เป็นตัวเดียวกันก็จะได้อัตราส่วนใหม่แบบที่สองก็คือการ
หารค่ะ
หารหาตัวเลขมาหารทั้งตัวหน้าและตัวหลังก็จะได้อัตราส่วนใหม่ที่เท่ากันนะถ้าเราต้องการหาอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นเราจะใช้หลักการคูณถ้าต้องการหาอัตราส่วนที่ลดลงเราจะใช้หลักการหารนะคะ โอเคอันนี้เป็นเรื่องที่เราเรียนกันวันนี้นะคะอัตราส่วน โอเคมีเรื่องอะไรอีกคะเนี่ยแล้วก็ในการเขียนอัตราส่วนที่เท่ากันเราสามารถเขียนได้ สองแบบด้วยกันก็คือเขียนแบบอัตราส่วน A ต่อ B อย่างนี้ได้หรือเขียนในรูปของเศษส่วนได้นะคะเขียนเป็น A ส่วน B ก็ได้นะคะนี่ก็คืออันเดียวกันเนาะ อัตราส่วนที่เท่ากันโอเคค่ะแล้วก็จะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหานะนักเรียนนะ การหาอัตราส่วนที่เท่ากันตรงนี้นะคะและการคูณการหารตัวอย่างมีเนาะถ้าโจทย์ให้ทำก็ดูตัวอย่างในหนังสือได้นะคะนักเรียนแล้วก็มีโจทย์ปัญหาค่ะตรงที่เป็นโจทย์ปัญหานี้นักเรียนสามารถเอาที่สบายใจเอาที่สะดวกเลยนะจะเขียนในรูปเศษส่วนก็ได้จะเขียนในรูปของอัตราส่วนก็ได้นะคะเนี่ย ใช้หลักการคูณกับการหารให้เห็นที่มาให้เห็นชัดเจนว่าเอาไปคูณเอาไปหารก็โอเคแล้วก็ได้คำตอบออกมา ในการตรวจสอบการเท่ากันเราจะใช้หลักการคูณไขว้นะคะถ้าพอคูณไปแล้วอัตราส่วนที่ได้มันเท่ากัน ก็สรุปว่าอัตราส่วนที่เขาให้มามันเท่าแต่ถ้าคูณไปแล้วด้านซ้ายกับด้านขวาไม่เท่ากันก็สรุปว่าอัตราส่วนที่ได้มาไม่ใช่อัตราส่วนที่มันเท่ากันนะคะก็แค่นั้น โอเคคุณครูก็ขอฝากการบ้านแล้วกันนะคะนักเรียนคะ แบบฝึกหัดค่ะ 2.1 หยุดเสาร์อาทิตย์เนาะฝากนะ 2.1 ข้อ 1 ข้อ 2 ค่ะข้อ 1 ก็หาอัตราส่วนที่เท่ากัน เรียนเขียนแค่เป็นตัวเลขต่อมาได้เลยนะคะอันนี้ข้อ 2 ก็อัตราส่วนหาตัวที่เท่ากันมาอีก3อัตราส่วนค่ะ จะเพิ่มจะคูณจะเอาไปคูณหรือจะเอาไปหารก็ได้ข้อ 3 ก็เช็คว่าข้างในเนี่ยมีตัวไหนที่มันเท่ากับที่โจทย์ให้นะคะกับข้างนอก โอเคไหม ข้อ 5 เป็นโจทย์ปัญหานะ ข้อ 4 เช็คว่ามันเท่ากันไหมข้อ 4 เช็คด้วยใช้โดยการคูณไขว้นะคะเช็คว่าเท่ากันไหม ลองทำนะคะ ให้สุดนะลูกนะข้อ 5เป็นจุดปัญหาค่ะ ข้อ 6ก็เป็นโจทย์ปัญหา 7โจทย์ปัญหาฝากไป7ข้อลูกนะแล้วก็ค่อยขึ้น อาทิตย์หน้าค่อยขึ้นเป็นอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนแต่ว่าอาทิตย์หน้าถัดไปเราคงจะมาเฉลยกันก่อนเนาะเฉลยให้เข้าใจในแบบฝึกหัดก่อนแล้วเราค่อยไปเรื่องใหม่จะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะแต่ว่าฝากนักเรียนนะให้ทำให้เรียบร้อยแล้วกันผิดถูกไม่เป็นไร
หน้าไหนครับ
หน้ารู้สึกว่าเป็นหน้า81กับ82ลูก 2.1 ขอไข่นะคะ81กับ82ค่ะ จะลอกโจทย์หรือไม่นี่อันนี้เอาที่สบายใจเลยนะถ้าใครใครลอกก็ลอกใครไม่ใครก็ แล้วแต่นะคะ แต่ว่าให้เห็นที่มาที่ไปเห็นวิธีคิดหน่อยนะคะว่าคิดยังไงอยากมาตอบเลยนะอยากได้แบบให้เห็นแนวทางหาตัวที่เท่ากันก็เอาอะไรมาคูณให้เห็นว่าได้เท่าไหร่แล้วได้ตัวใหม่อย่างเงี้ยค่ะ โอเคมีคำถามไหมคะ ฮัลโหล มีคำถามไหมลูกมีคำถามไหม เคลียร์เนาะเข้าใจนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจคุณครูก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันให้เป็นการบ้านให้ไปลองทำนะคะนักเรียน เดี๋ยวค่อยคุณครูค่อยโพสต์ให้นักเรียนส่งใน Google Class แต่ว่าค่อยส่งไว้ที่ตัวนักเรียนก่อนก็ได้ค่อยโพสต์ส่งทีเดียวก็ได้ค่ะ โอเคอ่ะถ้างั้นฝากไว้แค่นี้นะคะนักเรียนค่ะ แล้วเจอกันอาจารย์จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครูครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ